สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม วัวนะครับ เป็นวัวของผมเป็นภาพประกอบแล้วกันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับอธิบายนะครับ อธิบายเรื่อง มือใหม่อยากเลี้ยงวัวนะครับ มือใหม่อยากเลี้ยงวัวสิ่งแรกที่เราต้องคิดคืออะไรนะครับ ก็ดูวัวแล้วก็ฟังเสียงน้ำนะครับ เป็นฝายนะครับ เป็นฝายมีลำคลองนะครับตรงนั้นก็เป็นสะพานนะครับ มือใหม่อยากเลี้ยงวัวสิ่งแรกที่เราต้องคิด คืออะไรนะครับ คืออะไรนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคิดนะครับ คือ เราต้องมีใจรักนะครับ เราต้องมีใจรักในการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงวัวไม่ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะครับ เราต้องรักนะครับ เราต้องรักก่อนนะครับ เมื่อเรามีความความรักในอาชีพของเราที่เราทำเราเลี้ยงนะครับ เราจะไปได้ง่ายนะครับ สมมุติว่า ถ้าเราไม่รักในอาชีพในตัวเองที่เราเราเราทำนะครับ หรือว่าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะครับ เราจะไม่ไม่ค่อยทนนะครับ เหมือน คนข้างบ้านนะครับ เหมือนคนข้างบ้านซื้อซื้อวัวมาเลี้ยงนะครับ หรือหลายๆคนซื้อวัวเลี้ยงเราเราไม่มีวัวเลี้ยงเหมือนคนอื่น ก็เห่อไปตามคนอื่น โดยที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ ก็เอาเป็นประกอบการตัดสินใจนะครับ ประกอบการตัดสินใจ การคิดนะครับ ก็ต้องมีใจรักนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าเราไม่มีใจรักเห่อตามคนอื่น เราซื้อวัวมาเลี้ยงนี่เราจะไปไม่ถูกนะครับ มันจะมีอะไรที่หลาย ๆ อย่างครับ ที่เราไม่รู้นะครับ เราที่ที่ที่เราไม่รู้นะครับ เมื่อเราเอามาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาขาดทุนนะครับ ขาดทุนแล้วก็ กว่าจะออกลูกออกหลาน มันก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณปีกว่าอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีโรคต่างๆที่เข้ามาต้อง รักษาสุขภาพวัวของทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพวัวของทุกท่าน ท่านจะอาจจะท้อได้เลี้ยงไม่ค่อยทนประมาณปีกว่านะครับ ประมาณหนึ่งปีก็ ก็ขายนะครับ เพราะว่าที่เราที่ท้อขายวัวขาดทุนซื้อวัวมาแพง ขายวัวขาดทุนไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับเออตามคนอื่นนะครับ ก็ เอาเป็นว่า เราต้องมีใจรักก่อนนะครับ มีใจรักในอาชีพที่เราทำในที่ที่เราเลี้ยงนะครับ เราจะไปได้ง่ายนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ